สำหรับคำถามนี้นะคะ เพื่อนท่านนี้เธอบอกว่า เธอเป็นนักเขียน เขียนนิยายดราม่ารันทด ตัวละครถูกทำร้าย ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ พอเรียนกฎแรงดึงดูด เธอก็รู้ว่าเธอไม่ควรที่จะจมอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ กับเรื่องลบๆแบบนี้นาน แต่เวลาที่เธอเขียน เธอเองเนี่ยจำเป็นจะต้องอินไปกับตัวละคร ตัวละครเจ็บแบบไหน รู้สึกสาหัสยังไง เธอจำเป็นจะต้องเข้าไปถึงความรู้สึกนั้น เพื่อกลั่นความคิดออกมา เพื่อให้คนอ่านได้เข้าถึงตัวละครตัวนั้นๆ เธอค่อนข้างจะกังวล เธออยากที่จะเริ่มเขียนให้มันจบไป จริงๆ อาชีพนักเขียนเนี่ยเป็นอาชีพที่ใครหลายๆ คนใฝ่ฝัน อยากที่จะส่งต่อเรื่องราวที่ตัวเองเขียนให้กับผู้คน หลายๆ ท่านอยากที่จะเป็นนักเขียน และก็เป็นอาชีพในฝันของหลายๆ ท่านเลยก็ว่าได้สำหรับท่านที่เป็นนักเขียนนะคะ จะเป็นคนที่สามารถโลดแล่นอยู่ในโลกแห่งจินตนาการได้เป็นอย่างดี สามารถใช้สมองซีกขวาได้อย่างยอดเยี่ยมในการรังสรรค์ผลงานของตัวเองออกมา ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยภาพยนตร์หลายๆ เรื่องล้วนแล้วแต่เป็นเนื้อหาที่ผู้เขียนนั้นโลดแล่นอยู่ในโลกจินตนาการทั้งสิ้น แต่วันนี้สำหรับเพื่อนท่านนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าเธอค่อนข้างกังวล เพราะเธอเนี่ยจะต้องอยู่กับอารมณ์ลบๆ อยู่กับเรื่องราวลบๆ ที่รันทดอย่างสาหัสตามตัวละครนั้นๆ ที่เธอเขียน จะต้องทำยังไงดี วันนี้เดี๋ยวครูมาตอบให้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้มองว่าสิ่งนี้คือภารกิจของเรา ให้เราคิดดูนะคะ ถ้าโลกนี้ไม่มีนักเขียนก็คงเหงาน่าดูนะคะทุกคน คงจะไม่มีหนังดีๆ ละครดีๆ และนิยายดีๆ มาให้เราอ่าน เพราะฉะนั้นอาชีพนักเขียนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจของท่านท่านนั้นเลยก็ว่าได้ ก็คือภารกิจในการสร้างความบันเทิงให้กับผู้คน แต่แน่นอนค่ะ ในบางครั้งเนี่ยการเขียนบทละครต่างๆ หรือการเขียนนิยาย หรือการเขียนเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะต้องมีแง่ลบเข้ามาเสมอ อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจบ้าง แต่สิ่งที่ครูจะให้ไปเนี่ยจะทำให้เราหลุดออกจากความรู้สึกเศร้า เสียใจกับตัวละครนั้นๆ ที่เรากลั่นกรองออกมา เพื่อที่จะส่งต่อความรู้สึกนี้ไปยังผู้อ่าน จะทำให้เราหลุดออกจากสิ่งนี้ได้สำหรับท่านที่เป็นนักเขียน หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องลบๆ หรือข่าวลบๆเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำงาน ให้เราพูดคุยกับตัวเอง ในตัวของเราเนี่ยเปรียบเสมือนสองคนในร่างเดียว นั่นก็คือตัวเราและจิตของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำงานให้เราทำงานเป็นหนึ่งเดียวกับจิตของเรา ก่อนที่จะเริ่มทำงานที่เป็นงานด้านลบๆ ให้เริ่มพูดคุยกับจิตของเรา พูดคุยกับตัวเองง่าย ๆ ให้เริ่มบอกกับเขาว่า นี่คืองานของเราเท่านั้นนะ ส่วนตัวของเราคือความรักความสุขความสนุกความเบิกบาน พูดคุยบอกกับเขาไป หลังจากนั้นให้เริ่มทำงานของคุณด้วยความสุขที่คุณมีกับงานนั้นๆ เพราะครูเชื่อว่าหลายท่านที่ทำงานด้านการเขียน คุณต้องมีความรักในงานของคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้เริ่มเขียนงานของคุณด้วยความรักได้เลย รังสรรค์ผลงานของคุณให้ออกมายอดเยี่ยมที่สุด เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรู้สึกรัก ต่อให้วันนั้นคุณจะต้องกลั่นกรองความรู้สึกของตัวละครนั้นออกมาในแง่ลบ แต่เป็นแง่ลบที่เบื้องลึกของแง่ลบก็คือความรักที่คุณมีต่องานของคุณ ให้เริ่มทำสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกสุขสนุกเบิกบาน มีความสุขรักในงานที่ทำแล้วงานของคุณจะออกมาอย่างดีเยี่ยมตามพลังงานในตัวของคุณ เมื่องานของคุณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เชื่อเถอะว่าพลังงานดีๆที่คุณส่งผ่านตัวอักษรแต่ละตัวอักษรนี้จะนำพาผู้คน ดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามา ให้มาซื้อผลงานของคุณ ให้มาดูผลงานของคุณ แล้วมีความสุขกับผลงานของคุณ ตามพื้นฐานเบื้องลึกในใจของคุณที่คุณมีความสุขเหลือเกินกับงานของคุณคุณจำเป็นจะต้องแบ่งแยกเวลา เวลางานก็คือเวลางาน เวลาหลังเลิกงานให้คุณสลัดงานของคุณทิ้ง แล้วกลับมาเป็นตัวของคุณเอง เลิกงานไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบของตัวของคุณ อย่าเอาความเครียดนี้มาคิดซ้ำคิดวนจนกลายเป็นความเครียดสะสม แบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักกับจิตวิญญาณของเรา สำหรับท่านที่ทำงานในแง่ลบ อย่างที่ครูบอกคุณจำเป็นจะต้องแบ่งแยก เวลางานและเวลาส่วนตัว เวลาส่วนตัวของคุณ คุณจะต้องสลัดงานของคุณทิ้ง แล้วเป็นตัวของคุณเอง คนที่มีความสุข สำหรับท่านที่อยู่กับเรื่องลบๆ ข่าวลบๆ มาเป็นเวลานาน ให้เราหมั่นทำเวิร์กช็อปชำระล้างสร้างพลังใจ นำมาฝึกกับตัวเองบ่อยๆ เราจำเป็นจะต้องใช้พลังงานของธรรมชาติ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้า มาช่วยเราในการชำระล้างความคิดลบๆต่างๆ เพราะแน่นอนมันอาจจะเป็นความคิดที่ตกค้างสะสมอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ในบางท่านสะสมมาแล้วเนิ่นนาน ก็ใช้เวิร์กช็อปนี้ที่ครูเคยให้ไปก่อนหน้านี้มาช่วยเราได้แต่แน่นอนกฎแรงดึงดูด เราจำเป็นจะต้องฝึกฝน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะเขียนนิยายต่อก็สามารถเขียนต่อได้เลย แต่อย่างที่ครูบอกว่าเขียนบนพื้นฐานแห่งความสุขที่คุณมีต่ออาชีพของตัวคุณเอง รังสรรค์ผลงานนี้ออกมาแล้วส่งต่อไปยังผู้คน สำหรับวิธีการจัดการกับตัวของเราเองนั้น นำสิ่งที่ครูบอกไปไปหมั่นฝึกฝนนะคะ โดยการพูดคุยกับตัวเอง แล้วหมั่นชำระล้างสร้างพลังใจให้กับตัวเอง เวลาเลิกงานก็คือเวลาเลิกงาน อย่าได้เอาความเครียดมาคิดสานต่อในเวลาที่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณ